สวัสดีครับวันนี้มาดูผลการแข่งขันวอลเลย์บอลนะครับ ระหว่างไทยกับตุรกีนะครับ ก่อนการแข่งขันนี่ ทุกสำนักทุกสื่อ ก็คาดว่าไทยไม่สามารถที่จะสู้ตุรกีได้ เพราะในวอลเลย์บอลเนชั่นลีกนี่ไทยแพ้ตุรกีมา 3-0 เลย ชาวตุรกีนะครับ ทุกคนก็บอกว่า ต้องเก็บ 3 แต้มนะเพื่อเข้ารอบต่อไปไทยคือหมูหมู แต่ ไม่เป็นอย่างนั้นนะครับ หลังการแข่งขันไทยช็อกโลกอีกแล้วครับ ช็อกโลกจริงๆ ไทยสามารถโค่นตุรกีได้ หลังจากไม่เคยชนะมาถึง 7-8 ปีที่ผ่านมา ชนะด้วยสกอร์ 3-2 เซต ทุกเซตที่ผ่านมานี่ด้วยความ มุ่งมั่น เซตแรกออกสตาร์ทไม่ดี เซตแรกเลยแพ้ไป 17-25 นะครับ เซตที่ 2 เริ่มเซตมาไทยก็เริ่ม เข้าฟอร์มลดตื่นเต้นนะ ไทยกลับมา ชนะโดยการ deuce นะครับถึง 31-29 เซตที่ 3 นะครับรูปแบบเดิมครับตุรกีนำมากเกินไปไทยไล่ไม่ทันนะครับ ไทยแพ้ไป 22-25 ขึ้นเซตที่ 4 นะครับ ไทยก็มาดีเซตนี้ครับ ขึ้นนำตลอดจนตุรกีก็ไล่ทันนะครับ แต่สุดท้ายไทย มุ่งมั่นจนเอาชนะได้ 25-19 มาเซตสุดท้ายนะครับ สูสีกันมาตั้งแต่คะแนนแรกๆเลย สุดท้ายไทยก็แซงช่วงสุดท้ายชนะไป 15-13 นะครับเป็นการช็อกโลกนะครับ จากทีมอันดับ 14 ของโลก สามารถชนะทีมอันดับ 6 ของโลกได้ถือว่าสุดยอดนะครับ โดยเฉพาะผู้เล่นหน้าใหม่อย่างสศิมาพรนะครับที่ลงมาแก้ เกมรับของไทยแล้วก็ลูกเสิร์ฟที่เด็ดขาดนะ ทำให้ตุรกีงง แล้วแมตช์นี้ทำให้ชื่อเสียงของทีมชาติไทย เป็นที่เลื่องลือนะครับ ทุกคอมเมนต์ทุกสำนักต่างเข้ามา ชื่นชมครับยินดีกับนัก วอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทยนะครับ ที่สามารถพลิกล็อกชนะทีมตุรกีได้ เดี๋ยวฟังคอมเมนต์กันนะครับเล็กน้อยครับ คอมเมนต์แรกนะครับ ยินดีด้วยครับกับนัก วอลเลย์บอลสาวไทย พวกคุณเก่งจริงๆจากมาเลเซีย พวกเธอคือตัวแทน จากผู้หญิงตัวเล็กจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่สามารถต่อกรกับผู้หญิงตัวใหญ่จากโซนยุโรปได้ ยินดีด้วยทีมชาติไทยจากฟิลิปปินส์ อย่าประมาทพวกเธอเชียว เห็นตัวเล็กๆนะ พวกเธอคือมีที่เด็ดเสมอ เราเจอมาแล้วจากอเมริกา ฝีมือเธอไม่ธรรมดา โค้ชเธอเก่งมาก สามารถแก้มเกมได้ตลอด จากอิตาลี ช็อกโลกอีกครั้งสาวไทย ล้มยักษ์อีกแล้ว จากเนเธอร์แลนด์ ชัชชุออนน่ารักมากเก่งมากสาวน้อย ยินดีด้วยกับสาวไทย เธอแสดงศักยภาพออกมาแล้ว ใครอยากประมาทเชียวนะ สุดยอดมากสาวไทยสู้ต่อไป จากเวียดนาม ติดตามชมและเชียร์กันต่อไปสาวไทยสู้ๆสวัสดีครับ